สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 22 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมให้ทุกคนมาดูเจ้าช้างรุ่นเล็กนะครับผม2รุ่นนะครับวันนี้นะฮะนี่ก็คือเป็นรุ่นแบบ เป็นรุ่นเล็กนะทุกคนนะครับผมนะฮะเล็กกว่าเจ้าช้างไวไฟนะครับผมนะฮะก็มี2รุ่นด้วยกันนะครับเป็นรุ่นเจ้าช้างเทอร์โบและก็ ไม่ใช่สิช้างน้อยฮะช้างน้อยเทอร์โบแล้วก็ช้างน้อยจอมพลังนะครับผมนี่นะครับ นี่เป็นรุ่นเล็กนะฮะรุ่นเล็กก็เหมาะกับนาแปลงเล็กนะครับผมในภาคอีสานนั่นเองเนาะนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นแรกกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้นะป๊อป 3D ด้วยแล้วกันนะฮะโอเคขอเปิดกล้องมุมแบบกว้างดีกว่านะครับผมนะฮะนี่คันนี้เป็นช้างน้อยจอมพลังครับผมนะฮะนี่ครับผมนะฮะ จอมพลังก็จะเป็นทรงแบบว่า หน้ากากแบบเป็นหน้ากากพลาสติกนะครับผมนะนี่นะครับผมนี่ เป็นช้างน้อยจอมพลังฮะ เดี๋ยวให้ดูสเกลนะครับผมสเกลตัวรถนะครับผมนี่มันก็จะเป็นคันเล็กนะฮะ อันนี้ผมสตาร์ทให้ กลางอุ้มได้นะทุกคนนะผมนี่นะครับ มันจะเล็กกว่าช้างไวไฟเยอะมากทุกคนนะผมนะเป็นรุ่นขนาดเล็กนะครับผมนะนี่ อันนี้ก็เป็นช้างน้อยจอมพลังครับผมเฮ้ยแต่ว่าสติ๊กเกอร์ด้านบนเป็นเทอร์โบ อะไรวะเนี่ย <laughs> ฮะหลอนแล้วหลอนแล้วนะฮะ นี่มาดูเจ้าช้าง เทอร์โบครับผมนี่อันนี้เป็นเทอร์โบฮะ ดูด้านหลังจะเป็นแบบว่าหน้ากากเป็นเลดแล้วทุกคนนะครับผมนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ เป็นเลดออกแนวแบบ X Series เนาะนะน่าจะเป็นออกแนว X Series ฮะ นี่วันนี้เราก็มาลุย2คันครับผม มาลงแปลงนาของ ยายปริกนะครับผมนะฮะ <laughs> ยายปริกบอก ติดใจเกษตรพัฒนาฮะ ก็เลยจัดเจ้าช้างอย่างเดียวเลยนะโอเคครับผมวันที่เรา จะ เกี่ยวก็คือเราก็ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย นี่ เจ้าตัวนี้ฮะเป็นเครื่องที่ remap มาแล้วครับผมนะครับ สำหรับเจ้าช้างเทอร์โบ <laughs> ไงหลังไงหลัง นี่ครับ เสียงเพราะมากครับถ้าเสียงนี้นะฮะทุกคน ดูท่านั่งก่อนนะครับผมนี่คันเล็กคันเล็ก ก็จะประมาณนี้ทุกคน เอาแปลงใกล้ๆเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวให้เจ้าเทอร์โบลงก่อนนะครับผม นี่ บีบแต่ไล่หนูไล่หนูฮะ ไฟนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้มั้ง <laughs> เอาลงเลยครับตรงนี้ นี่เอฟเฟกต์ออกครบนะครับผม ว่าแรงไปหน่อยอ่ะ ผมลดให้มันช้ากว่านิดนึง นี่ครับผมแล้วก็ประมาณนี้จะเหมาะมากครับ อ่ะเดี๋ยวเรากระโดดไปอีกคันหนึ่งครับผม คันนี้เป็นเครื่องเดิมฮะ ไม่ได้ remap ไม่ได้อัปเกรดเครื่องนะครับผม นี่ ก็จะลงแบบแปลงเดียวกันนะครับแต่แบ่งคนละครึ่งครับผมจะได้แบบว่าเห็นภาพ ที่สวยงามฮะ สองรุ่นเลยวันนี้ครับผมรุ่นเล็กรุ่นเล็ก แต่สเปคนี่ไม่เล็กเนี่ยครับผมนะฮะ โอ้โหดูฟางทุกคนพุ่งแบบ สุดจัดนะฮะ <laughs> ช้างน้อยจอมพลังครับ สังเกตตรงหน้ากากมันจะแบบว่า เป็นลักษณะของคล้ายๆเจ้าช้างไวไฟฮะ แรงพอกันครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฮะฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ฝากติดตามเพจใต้คลิปด้วยนะครับผม ใครที่สนใจ mod อยากได้ mod ไปเล่นนะครับในเกม Farming Simulator ครับผมนะมีทั้ง 19 แล้วก็ 22 20 ก็มีฮะมีเป็นบางคันครับผม 20 แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นในมือถือเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันกระตุกนะฮะ ทำคลิปลำบากครับผมนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นในมือถือเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็มี ขายบ้างครับบางคันครับผมนี่ฮะ แล้วก็ ตอนนี้ก็นับถอยหลังครับ Farming 25 ครับ <laughs> จัดไปแล้วครับผมแต่ว่า รอแค่เปิดตัวครับ ก็จะดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวให้ตัวแกลองเกี่ยวด้วยครับ <laughs> แหมเท่จัดครับผม เดี๋ยววับไปคันหนึ่งครับ นี่ อันนี้เป็นลูกน้องโอ้โหหน้าดำคล้ำเครียดเลย <laughs> แม่ผมลืมกางร่มให้นะ กางร่มให้ก่อน โอ้โหลงแปลงข้างหน้าเลยนะทุกคน แน่นอนอ่ะ เรากางร่มให้คันนี้ด้วยฮะลืม นี่ครับผม แม่แดดร้อนขนาดนี้ไม่กางร่มได้ไงฮะ <laughs> ลมใหญ่ๆก็ดีตอนที่ว่าเราเกี่ยวแล้วไม่มีฝนตกปล่อยๆฮะ ก็จะไม่ เปียกข้าวฮะ ข้าวจะไม่ลงไปในอุ้มนะฮะมันไม่เปียกข้าวหรอกแต่ว่าข้าวไม่ลงไปในอุ้มนะฮะ ช้างน้อยจอมพลังครับผมขยับไปที่ช้างน้อยเทอร์โบฮะ ความแตกต่างของตัวรถก็คือ หน้ากากหน้าหลังนั่นเองครับผมนะนี่ ส่วนตัวโครงรถเฟรมนี่คล้ายๆกันฮะ สเปคเดียวกันครับผม นี่น่าจะเป็นรุ่นใหม่กว่าครับเพราะว่ามันดูทรงแบบ ออกล้ำสมัยฮะ เกี่ยวแปลงนี้แหละไอ้หนูจะเกี่ยวแปลงไหนเอ้ย <laughs> ตั้งลำแบบนี้ก็จะล่อแบบนี้เลยเหรอ อะไรวะเนี่ย ไปครับจดจวดครับ คันนี้จัดโปรครับผมอยู่ในโปรนะฮะสองคันนี้ผมก็ ปล่อยให้ทุกคนได้จับจองเล่นนะครับผมนะฮะ ก็ยังเป็นโปรชุดใหญ่อยู่ครับ1499นะฮะ แถมเทรลเลอร์รถไถแล้วก็ รถขนข้าวด้วยครับผมรถ10 ล้อนะฮะ เป็นนิวยางยนต์นะครับผมแล้วก็เทรลเลอร์เป็นS700 ของช่างปุ่มจระเข้ไล่นะครับผมนะฮะ แล้วก็มีฟอร์ดนะครับผม รถไถฟอร์ดครับ คุ้มครับผมใครที่จัดนะฮะ เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย มั่วแล้วมั่วแล้วเอ้ย <laughs> เหยียบข้าวเลย แหมคล่องตัวครับคันเล็กเนี่ยหมุนแบบเพี้ยวๆเลยนะ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเขาเรียกว่าเฟี้ยวฟ้าวฮะ อันนี้ผมใช้พวงมาลัยขับฮะแบบ เหยียบเปิดเปิดครับ นี่แข่งกันแล้วนะทุกคน แหม ถ้าเรากดให้ AI เกี่ยวครับมันจะไม่มีรอยของ ล้อแท็กเหยียบข้าวนะครับผมนะแปลกมากเลยไม่รู้เป็นที่อะไรฮะ <laughs> แต่ว่าถ้าเราขับเองครับผมก็จะมีรอยเหยียบข้าว รอยล้อแท็กนะครับ งงเหมือนกันนะครับ นี่ข้ามมาฝั่งนี้เลย นี่ คันเล็กคล่องตัวฮะ หน้าแปลงเล็กนะครับผมแบบนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าผมขับเร็วไปหน่อยครับ <laughs> อีกคันหนึ่งก็จอดแล้วฮะไม่รู้ว่าเป็นไรครับจอดไปแล้วครับ <laughs> จะจอดกินข้าวครับหิวข้าวหรือเปล่า นี่ลืมวางปากเกี่ยวครับเหยียบข้าวเลยฮะ โดนเถ้าแก่เล่นแน่นอนครับงานนี้ <laughs> ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ติดตามช่องน้าป๊อปด้วยนะครับผมนะฮะ ก็ สำหรับบางท่านที่เข้ามาใหม่ไม่ทราบว่า เกมนี้เล่นยังไงครับผมนะฮะเกมนี้ก็คือ เป็นเกมฟาร์มครับผมแล้วก็ mod นี่ไม่มีในตัวเกมนะฮะ mod คือผมสร้างขึ้นมาเองครับผมนะ mod แบบไทยครับ ก็จะสร้างขึ้นมาเองครับผมนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่การปั้นโมเดลเลยทุกคนนะครับ มาถึงการแปลงลง ไฟล์ mod นะฮะแล้วก็ลงเล่นเกมครับผมนะ นี่ ใครที่สนใจครับ ก็ผมมีเปิดคอร์สสอนครับผมนะฮะ มีทั้งสอนปั้นโมเดลครับแล้วก็ สอนแปลงครับผมนะตอนนี้ก็กำลังขยายหลายๆเกมครับผมนะฮะ มีทั้งเกม Assetto Corsa ครับแล้วก็ เกม Euro Truck Simulator 2 นั่นเองครับผมนะนี่จัดแบบว่า เกมไหนที่ทำ mod ได้ครับผมก็จะจัดนะครับผมนะ <laughs> เอาให้ครบเลยนะ แรงเกินไปเปล่าหรือพี่ เกี่ยวเร็วเกินรีบไปไหนอ่ะ นี่จัดให้สักหนึ่งอุ้มเลยกันนะครับ พระเอกคลิปนี้ของเราก็เป็นช้างน้อยเทอร์โบครับ <laughs> น่าจะตั้งความจุมาเยอะครับผมเต็มช้ามากนะ อ่ะเดี๋ยวให้อีกคันช่วยเกี่ยวดีกว่าครับแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวคนเดียวไม่ไหวฮะ อันนี้เป็นเสียงเดิมๆครับ ไม่ค่อย จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะฮะ <laughs> นี่ลดความเร็วลงหน่อยแรงเกิน ดูไม่สมจริงครับเวลาขับเร็วเกินนะครับ นี่รถเกียวก็จะประมาณนี้ทุกคนครับ นะ แบบโอ้โหวิ่งซิ่งเกินไปก็ มันดูแบบขัดตาฮะนี่ไงเป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ย ให้ คอมขับครับผมมันขับไปทั่วเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราขับเองก็ได้ครับผม เลี้ยวไปทั่วเลยครับ เหยียบข้าวเลย <laughs> อ่ะลองแบบ หน้านี้จะเป็นไงฮะ ให้หมุนเกี่ยวดู น้องหมุนมาข้างหน้าดิ มันถอยนะมันถอยดู <laughs> เสร็จไหมครับวันนี้ โหไม่น่าจะเสร็จง่ายฮะ ได้อยู่ได้อยู่ครับ นี่ ช้างน้อยเทอร์โบ พุ่งเลยฟางทุกคนดู อันนี้ไม่ค่อย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คันนี้ฮะชอบคันนี้มากกว่าครับ ไอ้ โอ้โหดู อันนี้เจ๊ครับมาขับเองฮะ <laughs> เท่าแก่กลับบ้านไปแล้วร้อนครับ <laughs> ซอขับเองครับงานนี้โอ้โหสุดจัดครับ ผมไม่ต้องจ้างใครละขับเองดีกว่าฮะ เพราะว่าบอกว่า control ง่ายมากเลยครับ ซอก็เลยจัดให้ครับผมโอ้โห ทำไปได้ฮะ <laughs> บอกซอเร่งความเร็วหน่อยฮะ อ่ะเหยียบให้หน่อยแล้วกันเอาสักแปลงนี้แล้วกันทุกคนเนี่ย ยาวๆหน่อยแล้วกันนะ แหมฝั่งนี้เหลือไว้ทำไมเนี่ย เก็บแปลงนี้ให้ก่อน เกะกะตาฮะ มันเกี่ยวยังไงวะเนี่ย ไอ้เก็บด้านหลังให้จบก่อนโอ้โหทิ้งไปได้ไงเนี่ย เกี่ยวแบบนี้ก็โอ้โหเสียชื่อหมดเลยทุกคนนะ ไม่หมดครับแปลงนี้ใหญ่มากครับนี่ เก็บแปลงนี้ก่อน ช่วยกันลุมช่วยกันลุมฮะ ไหนเท่าแก่มาแล้วครับผม <laughs> สลัดกับเจ๊อะเจ๊ก็ไปกินข้าวฮะเออเฮ้ย ช่วยกันทำมาหากินครับผมโอ้โหสุดจัดครับทีมงาน คุณภาพ เกษตรพัฒนาฮะนี่ เป็นไงเป็นไง เอาให้จบแปลงนี้แล้วกันนะทุกคนครับผม แล้วแต่ฮะทำยังไงก็ได้ครับผมแล้วแต่ฮะ จวดจวดนะครับผมไปฮะนี่ โอ้ยคันนั้นคล่องกว่าครับทุกคน หมุนทีเดียวเลยไม่ถอยไม่อะไรฮะ ว่ะเป็นที่อะไรวะเนี่ย ผมว่ามันก็ถอยเหมือนกันนะดูทรงแล้วดู มันถอยแล้วมันก็หมุนเนี่ย อ่ะตามนั้นแหละ <laughs> เอาที่สบายใจฮะ พอได้พอได้ครับ อ้าวหมุนหมุนนะพี่เอ้ยนั่นแหละ สวยงามครับ คล่องตัวคล่องตัวครับนี่ดูความสมจริงของ ตัว texture ครับผมนี่ตัวนี้ผมลง detail ให้ เฟรมด้านล่างครับผมมันทำให้รถดูสมจริงขึ้นครับ แล้วแต่คันครับคันไหนบางคันผมก็ทำบางคันผมก็ไม่ได้ทำครับ <laughs> แล้วแต่ ใกล้เต็มเลยฮะคันนี้เดี๋ยวได้เทครับ รถ10 ล้อเราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมไปเตรียมรถ10 ล้อก่อนแล้วกันครับ นี่ยังอยู่กับเจ้าฮีโน่500ครับผม ทีมงานกระเมงสเรนครับผมนี่ แหมว่าจะใส่ ไอ้ตะข่ายเขียวครับไม่ได้ใส่สักทีฮะ คลิปหน้าต้องใส่แล้วแหละ <laughs> ไม่ได้ครับผมคลิปหน้าต้องใส่แล้วแหละค่า6พอดีครับ สบายครับดินมันแข็งอยู่ได้อยู่ทุกคน คันนั้นเต็มแล้วฮะเต็มแล้วครับผม นี่ถอยไปแบบใกล้ๆเลยแล้วกัน โอเค ยกข้าวให้ยกท่อให้สัญญาณครับผมว่าเต็มแล้ว <laughs> เอาอันนี้ไปเทก่อน จวดจ้าดมากครับผม นี่เป็นไง สิ่งยังเลยพ่อหนุ่มคนนี้ จวดเข้าไปครับ คันหนึ่งว่าไง ไปครับเทฝั่งหนึ่งครับผม นี่ เรียบร้อยครับสองคันรวดนะครับผม เปิดทำไมเนี่ย โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมครับคลิปนี้ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะใครที่เข้ามาใหม่กดติดตามด้วยกันนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่พีหน้าครับใครจะชวนไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม